ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาแก้โจทย์การบ้านข้อที่ 4.8 นะคะ อันดับแรกเราก็มาอ่านโจทย์กันก่อนเลยว่าโจทย์เขาให้หาอะไรแล้วก็เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ค่ะ โจทย์บอกว่าเครื่องปฏิกรณ์แบบท่อไหลขนาด 1,000 ลิตร ใช้สำหรับการสังเคราะห์สาร B จากปฏิกิริยา A ไป B ในวัฏภาคของเหลวดังรูปที่ HW 4.8 สายป้อน A1 ป้อนสาร A ที่อัตราการไหลเชิงปริมาตรเท่ากับ 500 ลิตรต่อมิล ตัว 500 ลิตรต่อมิลก็คือตัว VA0 นะคะ และมีความเข้มข้นของสาร A เท่ากับ 1 โมล per ลิตร ความเข้มข้นของสาร A ก็คือตัว CA0 1 โมลต่อลิตร เมื่อค่าคงที่ปฏิกิริยาก็คือค่า K นะคะ เท่ากับ 1.151 มิลในขณะที่เครื่องปฏิกรณ์แบบถังกวนขนาด 1,000 ลิตร ใช้สำหรับการสังเคราะห์สาร D จากปฏิกิริยา B บวก C ไป D ในวัฏภาคของเหลว เครื่องปฏิกรณ์แบบถังกวนมีสายป้อน2สายคือ สายป้อน A2 ก็คือสายที่ออกจากเครื่องปฏิกรณ์แบบท่อไหล และสายป้อน A3 ป้อนสาร C ที่อัตราการไหลเชิงปริมาตรเท่ากับ 500 ลิตรต่อมิล ก็คือปริมาตรตัว V อีกตัวหนึ่งที่โจทย์ให้มา และมีความเข้มข้นของสาร C ที่เป็น 1 โมล per ลิตร ก็คือตัว C conversion ที่โจทย์ให้มาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ต่อไปค่า K ที่โจทย์ให้มาอีกตัวหนึ่งก็คือเท่ากับ 94.741 ลิตร per โมล per มิล โจทย์เขาให้หาความเข้มข้นของสาร A สาร B สาร C และสาร D ที่ทางออกเครื่องปฏิกรณ์แบบถังกวน ค่ะ ต่อไปเราก็มาดูกันก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะคะ ค่ะ โจทย์ที่โจทย์ให้มาก็คือมี VA0 เท่ากับ 500 มิล ขออภัยค่ะ 500 ลิตร per มิล แล้วก็ CA0 เท่ากับ 1 โมล per ลิตร แล้วก็ค่า K ค่าคงที่เท่ากับ 1.151 มิล ค่ะเมื่อเราได้ดังนี้แล้วเราก็จะได้ตัว FA0 ด้วยโดย FA0 ก็มาจาก CA0 คูณด้วย VA0 ก็จะได้เท่ากับ 1 คูณด้วย 500 จะเท่ากับ 500 หน่วยเป็นโมล per มิล ค่ะ เมื่อเราได้ดังนี้แล้วเราก็จะมา แสดงวิธีทำหา ตัว VPFR เลย ก็จะได้ VPFR เท่ากับ FA0 อินทิเกรตตั้งแต่ 0 ไปถึง XA dXA ส่วนด้วยลบ RA ค่ะ โดย RA ของเรานะคะ จะโดยลบ RA ของเราเนี่ยจะเท่ากับ K ส่วน ขออภัยค่ะ K คูณด้วย CA ค่ะ เพราะว่า rate ของเรามันจะ เท่ากับ rate ของเราจะเท่ากับ CA ขออภัยค่ะ rate ของเราจะเท่ากับ K คูณด้วย CA เนื่องจาก สมการ ในโจทย์ข้างต้นของเราสมการปฏิกิริยา A ไป B B เป็น สารตั้งต้นตัวเดียวนะคะ เป็นตัวแปรเดียว ดังนั้น CA ของเราเราหา conversion ตัว conversion ของเราก็ จะได้ CA เท่ากับ CA 0คูณด้วยในวงเล็บ 1 ลบ XA ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาหาตัว VPFR ค่ะ จากโจทย์ก็จะเท่ากับ 1,000 แทนค่าลงไป เท่ากับ FA 0 ก็คือ 500 อินทิเกรตจาก 0 ไป XA D XA ส่วนด้วย แล้วก็เอาค่า rate มาแทนได้เลยก็คือ K คูณด้วย CA 0 คูณด้วย 1 ลบ XA ค่ะ ก็ ย้ายจาก 500 ไปหาร 1,000 แล้วก็จะได้เท่ากับ 2 เท่ากับ อันนี้เราก็จะดึงค่า k นะคะ จะได้เท่ากับ 1 ส่วน 1.151 อินทิเกรต จาก 0 ไป xa แล้วก็จะดึง ขออภัยแล้วก็จะได้ v ดึง v xa ลงมา ดึงค่า k ออกแล้วก็จะได้ 1 ลบ เหลือแค่ 1 ลบ xa ค่ะต่อไปก็ กดเครื่องคิดเลขคำนวณออกมาได้เท่ากับ 2.3 เท่ากับ ลบ ลอน คูณด้วย 1 ในวงเล็บ 1 ลบ xa อินทิเกรต จาก 0 ไป xa ค่ะ ก็จะกระจายได้ดังนี้ 2.3 เท่ากับ ลบลอน คูณด้วยวงเล็บ 1 ลบ xa ลบด้วย วงเล็บลบลอน คูณด้วยในวงเล็บ 1 ลบ 0 1 ลบ 0 เท่ากับ 1 ลบลอน 1 ก็จะเท่ากับ 0 แสดงว่าพจน์นี้เท่ากับ 0 แล้วก็จะมาเขียนสรุปได้ว่าเป็น 2.3 เท่ากับ ลบ ลอน คูณด้วยวงเล็บ 1 ลบ xa ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาถอดลอนคำนวณก็จะออกมาได้ ได้เท่ากับ e ยกกำลัง 2 ลบ 2.3 เท่ากับ 1 ส่วนด้วย 1 ลบ xa ค่ะ ค่า e ยกกำลัง 2.3 จะได้เท่ากับ 9.97 คำนวณคิดเลขปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เท่ากับ 1 ค่ะ เราก็จะมาย้ายข้างสมการ xa เราก็จะได้ เท่ากับ 0.88 0.899 ค่ะ ค่ะ แล้วก็ CA ของเราก็จะได้เท่ากับ 1 คูณด้วย 1 ลบ 0.89 เราแทนการหา CA เราแทนในสูตร ตัวขออภัยค่ะ 0.89 ก็คือมาจากสูตร CA 0 คูณด้วยวงเล็บ 1 ลบ XA ค่ะ คำนวณออกมาแล้วก็จะได้ เท่ากับ 0.11 โมล ให้หา CB CC และ CD เดี๋ยวจะมาเขียน ตาราง ค่าเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงและสมดุลของสมการ A ไป B ก่อนค่ะ A สมการ A ไป B เริ่มต้น เปลี่ยนแปลง และสมดุล เริ่มต้นของ A เท่ากับ 1 B เท่ากับ 0 ตัว สารตั้งต้นจะเป็นลบ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์จะเป็นบวกนะคะ เปลี่ยนแปลงก็จะได้เท่าจะเป็น 0.89 ของสาร A แล้วก็ ของสาร B จะเป็น 0.89 สมดุลจะได้เท่ากับ 0.11 ของสาร A แล้วก็สาร B ได้ 0.89 ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น CA 0 ตัวนี้จะเป็น CB 0 ค่ะต่อไปตัว CA ตัว CB C C CD หายังไงสมการไหนเรามาเขียนกันเลยค่ะ ตัว CB นะคะจะ ได้เท่ากับสมการ CB 0 คูณด้วยในวงเล็บ 1 ลบ XA 2 เท่ากับ เท่าไหร่ ตัว XA 2 เราต้องหาออกมานะคะ ต่อไป CC จะเท่ากับ CB 0 คูณด้วยเซตา C ลบด้วย 4 ส่วน B X A 2 จะเท่ากับ เท่าไหร่ ค่ะต่อมาก็ CD เท่ากับ CB0 คูณด้วยเซตา D บวก D ส่วน BX คูณด้วย XA 2 ลบจะเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นค่าที่เราต้องหาออกมาอ่ะตัวเซตา C คืออะไรเซตา C ก็คือ C CO ขออภัยค่ะ C ก็คือ C
หา conversion ปฏิกรณ์แบบไหลนะครับ ซึ่งสูตรนะครับจะมีอยู่ว่า VCSTR เท่ากับ FA0 นะครับ คูณด้วย XA2 ลบ XA1 ส่วนด้วยลบ RA2 ที่ถังออกนะครับ ครับ ลบ RA ที่ถังออกนะครับ ก็คือค่าของ K คูณด้วยสารตั้งต้นนั่นก็คือ KCB CC นะครับ ซึ่ง VCSTR นะครับ เราทราบค่าก็คือ 1,000 นะครับ และ FA0 นะครับ เราได้มาคือ 500 XA2 คือเรายังไม่ทราบค่านะครับ และ XA1 นะครับ คือ 0.89 นะครับ เราก็จะเอามาแทนค่าในสมการนี้นะครับ ก็คือ VCSTR นะครับ คือ 1,000 เท่ากับ 500 คูณด้วย XA2 ลบกับ 0.89 นะครับ หารด้วยลบ RA นะครับ คือเราได้มาจากโจทย์นะครับ คือ 94.741 คูณด้วย CB CC นะครับ ซึ่ง CBCC นะครับ เราได้สมการจากข้างบนมาแล้วนะครับ เราก็จะมาแทนค่าในนี้นะครับ ก็คือ 1,000 เท่ากับ 500 XA2 ลบกับ 445 นะครับ หารด้วย 94.741 คูณด้วยจากสมการข้างบนนะครับ นั่นก็คือ CB 0 คูณด้วย 1 ลบ XA 2 คูณด้วย CB 0 คูณด้วย 1 ส่วนด้วย 0.89 ลบกับ XA 2 นะครับ ซึ่ง 1 ส่วนด้วย 0.89 นะครับ เราหาได้มาจากความเข้มข้นขาเข้าของสาร C นะครับ ซึ่ง C0 นะครับ ก็คือโจทย์ให้มาก็คือ C0 มีความเข้มข้นขาเข้าก็คือ 0.89 นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ คือ CB CB คือมีค่าสัมประสิทธิ์คือ 1 กับ 1 นะครับ เราก็จะไม่ใส่ไป เราก็จะมาแก้สมการนะครับ ก็คือ 1,000 เท่ากับ 500 XA 2ลบกับ 445 หารด้วย 94.741 คูณด้วย 0.89 ยกกำลังสองนะครับ คูณด้วย 1 ลบ XA 2 คูณด้วย 1.12 ลบ XA 2 ซึ่งเราแก้สมการมาแล้วนะครับ ก็ได้คำตอบก็คือ XA 2นะครับ มีค่าเป็น 0.995 เมื่อเราได้ค่าของ XA 2นะครับ เราก็จะมาแทนสมการในข้างบนนะครับ ซึ่ง CB นะครับ จะเท่ากับ CB 0คูณด้วย 1 ลบ XA 2เท่ากับ 0.89 คูณด้วย 1 ลบ 0.995 เท่ากับ 4.45 นะครับ คูณ 10 ยกกำลังลบ 3จากนั้นนะครับ เมื่อเราได้ค่า CB เราก็หาค่า CC ต่อเลย ก็ CC จะเท่ากับ CB 0คูณด้วย CC 0ส่วนด้วย CB 0ลบกับ CB คูณกับ XA 2นะครับ ซึ่ง CB เราผมบอกไปแล้วก็คือ เป็นค่าสัมประสิทธิ์1ต่อ1นะครับ เราจะไม่ใส่ไปก็คือ เท่ากับ 0.89 คูณด้วย 1 ส่วนด้วย 0.89 ลบกับ 0.995 เท่ากับนะครับ เมื่อเราจะเท่ากับ 0.111 โมลต่อลิตรนะครับ อันนี้ก็โมลต่อลิตรด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะหาค่า CD ต่อเลย CD ก็เท่ากับ CB 0คูณด้วย CD 0ส่วนด้วย CC 0ลบกับ D ส่วน B คูณด้วยลบ XA 2นะครับ ก็จะเท่ากับ 0.89 คูณด้วย 0 ส่วน 1 นะครับ แล้วก็ตัดไปเลย ก็ได้ 0 นะครับ ก็จะบวกกับ 0.995 ก็เท่ากับ 0.8855 โมลต่อลิตรนะครับ และ CA นะครับ เราได้มาแล้วก็คือ 0.11 โมลต่อลิตรนะครับ ครับผมก็ขอบคุณนะครับ